สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus Special นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับวิธีการชำตุ่มหนามนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ หลายๆคนก็ไม่ทราบกันนะครับ นะฮะ นี่ครับ อันนี้คือผลลัพธ์นะครับจากการชำตุ่มหนามนะครับ นี่ฮะ จะเห็นว่าที่ปลายตุ่มหนามนั้นจะมีหน่ออ่อนๆขึ้นมานะครับ และนี่ก็เป็นเจ้าตัวแมม ขนนกขาวดอกสีชมพูนะครับ หรือแมมเมเลียพูโมซานะครับ นี่ฮะตามธรรมชาติของเขาก็จะมีการแตกหน่อที่ปลาย ตัวตุ่มหนามอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมจับไปดูก็คือหนึ่งตุ่มนะครับที่เราจะเอามามาชำกันนะครับ นี่ฮะ เราก็ใช้นะครับอาวุธที่เราติดตัวประจำนะครับ ก็คือมีดประจำตัวนั่นเอง นะฮะแล้วก็ค่อยๆแงะครับ นี่ฮะหลุดแล้วครับ นี่ฮะ ถ้าเรามองดีๆนะครับ ก็เหมือนกับการชำหน่อนั่นเองนะครับ การชำตุ่มหนามนั้น นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ คัดนะฮะตัวตุ่มหนามที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ นี่ฮะ แงะกันง่ายๆเลยครับ เท่าที่ผมเคยลองนี่จะ ใช้ได้กับตัวพวกแมมมิลเลียนะครับที่ มีตุ่มหนามที่ยาวๆแบบนี้นะครับ นะฮะอย่างเช่นขนนกขาวนะฮะขนนกเหลือง นะครับ แล้วก็ในสกุลโคลิแฟนต้านะฮะ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ นะฮะ นี่ฮะอันนี้คือแผลนะครับของ ตุ่มหนามนั่นเอง นะฮะ เราได้มาสามอันนะครับที่ทำให้ดูตัวอย่างนะฮะ อันนี้จะรอให้แผลแห้งหรือว่าช้ำสดเลยก็ได้นะครับ นะฮะ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาออกรากนะครับแล้วก็แตกหน่อเหมือนอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ตัวนี้ก็ชำมาประมาณ สามสี่ เดือนนะฮะ ก็เริ่มเห็นผลแล้วนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ